Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับรายการ Exittion Gamer กับผมเอาไซนานะครับ คราวนี้ไม่มีใครมา featuring กับผมด้วยใน Dead Rising Off the Record นั่นเอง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 วันนี้ผมก็จะมา crash กันให้ดูนะครับ อ่า อ้าวไอ้เหี้ยมาอีกแล้วกูเก็บโปรแกรมนี้จริงๆ เออก็ ไปนะครับ ตั้งแต่แรกก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ Story Mode กับไอ้ Sandbox Mode นี่มันอะไรกูไม่รู้กู story ไปก่อนเลย นะครับ เออถ้ามีคนจะถามว่าเออเกม Saints Row the Third มึงจะ cast จบไหมกูขอบอกเลยว่าไม่จบครับ คืออาจ ไอ้ไม่จบนี่ผมนี่อาจก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อาจจะจบ อ้าวไอสัตว์แม่งไม่มีวิดีโอมาเลยเหรอไอ้เหี้ย ไอสัตว์ซวยแล้วไงวิดีโอก็ไม่มีให้กู ไอ้เหี้ยเปิดมามันก็อย่างนี้เหรอ ได้กูจัดให้อืมอืมอืมอะไรกูสัตว์ อ๋อไอ้เหี้ยตรงข้ามไม่โดนวะอ๋ออ๋ออ๋อแม่งแหลกละ มึงอะไรไหลสัตว์มานี่ อือหัวแตกไปสัตว์ กูยังงงๆอยู่นะครับกับระบบเกมนี้ โอ้อาวุธไอ้เหี้ย อืมเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไม้เบสบอลของโปรดกูเลยเก็บดิสัตว์ ตบ ฟัดแมงด็อก ไหนไหนมาอีก เร็ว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  กว่าด้านนี้ก่อนก็ได้ บุก อือ อือ เพราะกูอยากเป็นอาวุธที่กูทำเองมากกว่าว่ะ มา โบกแม่งสัตว์ มึงเคยรู้จักไหมลูกถีบมูยุนไอ้สัตว์ มึงเฮียอะไรวะอ่ะ เหี้ยไอ้สัตว์เออ อ๋อเยี่ยมอย่าเวทีลง
The spotlight for a while.
อย่าเวทีลงไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว
Learning impaired? Don't you see all them arrows pointing up?
อ่าแผน กูรู้มึงต้องการกระทะ เอาไปให้แม่มึงทำกับข้าวไปไอ้เหี้ย
Action is.
เดี๋ยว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 มึงเคลียร์ไอ้บนเวทีนี่ก่อน มึงอะไรไหลสัตว์ อ๋อมึงให้กูขึ้นเหรอได้กูขึ้นก็ได้โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ขึ้นแล้วกูไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยอย่ากัดกูอย่ากัดกูไอ้สัตว์ โอ้ดีนะนี่เมื่อกี้กูลงมา กูไม่ลงมานี่กูไหม้เป็นตอนตะโกเลยนะนี่ เหี้ยแม่งทำกูตกใจหมด ทำไมมันแหลกขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ย ไม้ไม้ยังไม่หมด โอ้โห กูชอบจังเลยฉากนี้ แม่งกระจุยกระจายดีจัง กูอยากรู้ว่าไอ้สาวนี้จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าอ้าวไอ้เหี้ยกูติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อเหี้ยเป็นเหมือนอะไรสักเอ้ยไปแล้ว
Man, you ain't even on the board yet. Kill a few more and at least
เอ้ย ไปไปอย่ามาเข้าใกล้กู เก็บก่อนละกัน โอ้แม่งซัดนี่ โบกแม่งซัด
Look at this boy climbing out the gutter. He almost got silver.
ทุบแม่งเลยทุบแม่งอืมลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวนะฝั่งนั้นแม่งไปเปิดมันแม่งจะได้ทำอะไรง่ายๆโอ้โห อีกแล้วมึงเอ้ย เวลาเก็บของกูยังไม่มีเลยครับไอ้สัตว์มึงอะไรไอ้เหี้ยตายซะไอ้สตุนหมู ขอยืมใช้คำหน่อยนะครับพี่เบลิเปอร์ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเวทีไม่มึงชิบหายแล้วกูลงไปทำไมวะเนี่ย อ๋อเฮ้ยเบสบอลเบสบอลยังมีอยู่ มึงอะไรล่ะไอ้สัตว์มานี่ ไม่ขึ้นมามึงก็ออกไปเอาไอ้เหี้ยแม่งไม่โดน มึงตายซะไอ้สัตว์โอ้โหอยู่ดีๆกูก็ได้ลาบลอยมาซอมบี้ตายซะงั้น อ่าเก้าอี้เก้าอี้กูชอบมาก อะไรที่เป็นคล้ายๆมวยปั้มเนี่ยกูชอบชอบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กูก็มีทุกภาค
Guess you don't have what it takes.
มีให้กูขึ้นใหม่อีกแล้วสนุกแน่มึงเอ้ย เตรียมตัวขึ้นนี่ถีบแม่งสัตว์
A few points away
ทุบแม่งเลยลงไปนั่นแหละมึงเอ้ยสนุกชิบหาย อืม ไอ้ไก่ส้นตีนกูกูเกลียดพวกมึง กูเกลียดซอมบี้ เออ เออ จำได้ว่าทางนั้นมีเก้าอี้ที่กูยังไม่ได้เก็บ ไอ้เหี้ยจะเคลียร์ไปไว้สัตว์ มีไอ้เหี้ยโง่มาอีกแล้วโอ้โหโอ้โหเคลียร์ด้วยสัตว์เหรียญทองครับพี่น้อง แดกไอ้เหี้ย เออแดกสัตว์แดก โอ้โหเหรียญทองเกือบไม่ทันนะครับ มึงไม่มีวิดีโอให้กูดูเลยไงวะ เอส ซี โว้ยยังไม่ได้กดนะ นั่นวิดีโอแม่งไม่มีให้กูดูไอ้สัตว์ พ่อมึงตายเหี้ย เออกูรู้แล้ว เขาบอกว่าเนื้อเรื่องจะคล้ายๆ Dead Rising ภาคสองเลยนะครับเนี่ย ซึ่งแต่ตัวละครที่เราได้รับครั้งนี้คือแฟรงค์เวสนะครับไม่ใช่ชักกรีนนะครับ อ่ากูรู้แล้วว่าห้องน้ำไว้ save ได้ไอสัตว์ภาคสองกูเล่นจนเคลียร์แล้วไอ้เหี้ย แต่เหี้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ไอสัตว์แม่งไม่ทันเลยกดเหี้ยอะไรวะถ่าย
Need this key card to get in, okay?
เอ้าทำไมกูถ่ายไม่ได้วะ
I'm a soldier for the cause, man. You and me,
อ๋อแม่งกดคลิกขาค้างไอ้เหี้ย
this together.
แม่งไม่มีใครบอกกูเลยนะไอ้สัตว์
You gotta be tough if you're a soldier, right?
มามากูพาไปสองรูปแล้วไอ้เหี้ย
Soldier for the cause.
อ่ามึงคิดว่ากูถ่ายไม่ได้เหรอสัตว์ เออกูกูคิดว่ากูถ่ายไม่ได้ว่ะ คุยคุย
Look,
ถ่ายดี
it's gonna work out just fine.
แม่งไม่ถ่ายกดคลิกขวาค้างแล้วเนี่ย
Every
อ๋อเหี้ยกด E ด้วยกดคลิกขวาแล้วกด E แล้วกด E แล้วกดคลิกขวา พ่อมึงตายกูไม่ได้สักรูปเลยนะเนี่ย กดคลิกขวานะครับแล้วก็ E ถ้าเป็นใครโหลดแบบผมนะครับ ส่วนแบบอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันไปไหนกันวะไอ้เหี้ยอ๋ออยู่ข้างล่างกูนี่
Trust that T
ส้นตีนนี่
some very good reason. Just a bit nervous, you know?
กูว่ามันต้องมาคุยกันตรงนี้อ่ากูเตรียมเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้กูรู้กูรู้มันต้องมาคุยกันตรงนี้ ไอสัตว์แม่งคุยกันที่ที่กูถ่ายง่ายๆก็ไม่คุยเนาะไอ้เหี้ย ไอสัตว์แม่งได้คนเดียว
Unbelievable.
กูถ่ายใหม่ก็ได้ ว้าวเต็มที่ไอสัตว์
Fantastic.
เอากูถ่ายต่อเอากูสะใจของกู ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเป็นจุดที่กูมองยากอีกแล้ว
Tell you that people like you.
สัตว์ อีเหี้ยอีกคนนึง อีเหี้ยทีเคโอ้ได้เว้ยเต็มที่แล้วพี่น้อง ทำไมกูได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยอย่างวะ กูถ่ายอีกอะความสนุกของกูดราม่า ยังไงวะ แต่ไม่เป็นไร ก็ดีเหมือนกันผมจะได้แคสอย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมีวิดีโอมาพ่อตายพ่อเอ้ยโอ้ยกูเกลียดกูเกลียดไอ้เหี้ยนี่มากกว่า zombie อีก คนแม่งอึดชิบหาย เฮ้ยอาวุธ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยท่อแป๊บ กูไม่ได้เล่นเลยที่แทนอยู่หน้าไอ้สัตว์ท่อแป๊บมาได้ไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้โหถีบกูอีกแล้วกูจะตายแล้วไอ้สัตว์อืมไอ้เหี้ยกูตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เย็ดแม่พ่อมึงตาย อ่ะกูขอด้วยอีกอันนึง เปิดมากูก็เหลือเลือดกระพริบแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหเปิดมาอ๋ออ๋ออ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปยิ้ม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 โอ้โห ขอบใจที่ให้รูปเฮ้ยชักกรีนนั่นมันชักกรีนนี่นะต่อยแม่งเอ้ยตบแม่งเลยโอ้โหของชอบโอ้โหไฟฉายอีกครับพี่น้อง สนุกแน่อ๋อไอ้ที่นี่ทิ้งไปไฟฉายตบแรงกว่าครับอีน้อง ตายไปสัตว์ ตายไปคุณหมู เออ แม่งถ่ายไม่ทันไอ้สัตว์ นี่มา โอ้มึงคงตายแล้วแหละไม่กูไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ โอ้ยกูชอบนักอย่างนี้เอาไปฉายทิ้งไป ไอสัตว์กูบอกหยิบเก้าอี้อืมหยิบช้าเหรอไอ้เหี้ย มึงอะไรมึงอะไรอืม มองหน้ากูเหรอมองหน้ากูเหรอสัตว์หน้ากูเหมือนเคนธีรเดชมากหรือไงฮะไอ้เหี้ยฮะ โอ้โหแม่งเพลินไปหน่อยมึงมึงโอ้โหแดกกูจริง เนื้อกูอร่อยนักเหรอ โอ้โหอย่างนี้กูชอบมากเลย ทิ้งท่อแป๊บอ๋อนี่แหละ อ๋อเก้าอี้กูพังไปแล้วนี่วะ กดวิ่งยังไงวะ กูลืมไปแล้ว มึงอะไรล่ะสัตว์ อ๋อแม่งท่าตีไม่เหมือนชักกรีนนะครับ โอ้แม่งกดคลิกค้างก็ไม่เหมือนกัน เออ อี เอ็กซ์ พี ได้แล้วเว้ย โอ้โหเงินของชอบกูเลย เหี้ยแม่งมีหนังสือพิมพ์แต่ยังไม่มีขวดมาหยิบขวดก่อนแล้วกูค่อยทำ โอ้ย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 รูปรูปรูปเฮ้ยกูชอบมากเลยอย่างเงี้ย อ่าได้มาคนหนึ่ง
Like it.
โอ้โหกูชอบมากเลยอย่างนี้ กูไม่ให้จะคว้างไอ้ซัด โอ้โห กูไปเหมือนอยู่กูอยู่เหมือนไป ให้กูไปไหนเนี่ย โอ้โหอาวุธที่สำคัญ มา ไป มึงก็คว้างไม่ดีไอ้สัตว์ อีถาพ่อมึงเหรอมึงกินแล้วพ่อมึงจะฟื้นขึ้นมาเหรอ โอ้โหกัดกูอีกแล้วเลือดกูลดเลยนะไอ้สัตว์ กูเหนื่อยนะเนี่ย ขอบใจที่ให้กูถ่ายรูป สัตว์มึงจะหันหน้าหนีกูทำไมวะเนี่ย โอ้เอามา มาแหวกฝูงชนก่อน โอ้โห กูไปกูคงไม่รอดไอ้เหี้ย ดีนะครับแม่งไม่มีเคตี้มาให้แบกเหมือนเหมือน Dead Rising ภาคสองตรงนี้ผมจำได้ว่ามีเคตี้มาให้แบก ซึ่งน่ารำคาญมาก โอ้ยไปเร็วๆเธอขอร้องสิบห้านาทีหรือยังวะเนี่ยกูลงคลิปใน YouTube ไม่ได้เนี่ย ใครรู้นะครับว่าเอารหัสจาก YouTube ตรงไหนบอกผมด้วยนะครับผมรู้วิธีทำแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ารหัสแม่งเอามาจากตรงไหน ไปเร็วเธอมึงหล่นเร็วเธอสัตว์ โอ้โห โหลดช้าได้อีกไอ้สัตว์ จะอีกนานไหมเนี่ย โอ้โหไอ้สัตว์ อยู่ดีกูมาโผล่นี้ได้ไงวะเนี่ย อ่า สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับอ่าสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีนะครับพี่น้องวู้